เฮ้ยโยสวัสดีเด็กๆหนุ่มๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักพี่นะครับแล้วก็ทุกคนเลยนะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้อยู่กับผม Beauty Channel นะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม โมบายรีเจ้น นะครับก็เกมเดิมอีกแล้วเนาะ อะไรอันนี้มันให้รับของนะ รับดีปะ โอ้ อี เอ็กซ์ พี นะ เกมหน้าปกเกมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนกับ อาร์ วี เลยนะครับ นี่มันมีให้เรารับของด้วยนะ ผมบอกเลยครับช่วงแรกๆที่เราเริ่มเล่นนะผมบอกเลยนะของเพียบนะฮะ ของนี่คือแบบหือ ละอนวนมากเลยฮะ ตัวที่อะไรวะเนี่ย ผมไม่แลกนะครับถ้าแลกแล้วเราจะได้ตัวละครนะครับแต่ผมไม่แลกนะครับซึ่งผมจะเก็บตังค์ไปซื้อตัวละครที่โหดกว่านั้นนะครับนี่ครับอย่างตัวละครนี้โหดนะครับ และโกงอยู่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อือหือ โอ้เนี่ยมันจะให้เรารับของด้วยนะ อันนี้คือแลกนะครับ โอ้เราแลกได้นี่หว่า อ๋อนี่ยังแลกได้นะ โอเคแลกไม่ได้แล้วหมดแล้วนะ เฮ้ยนี่ วันนี้ไม่ได้จะมารับของโชว์นะครับคือเล่นไปด้วยนะ อันนี้คือแลกเปลี่ยนเรามีไข่ห้าใบ โอ้ ไข่คนหรือว่าอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูก็โรคจิตเนาะ อะไรเอ่ยอ๋อนี่ไง โอเค ไปที่ร้านค้านะครับ อ๋อนี่ไง ยืนยัน <laughs> ดูโฆษณาสัตว์เลย โอเคก็มาแล้ว เนี่ยเราก็จะได้นี่มานะฮะ ดูอันต่อไปสิ เออ เฮ้ยน้องน่ารักว่ะ อือหือ ไม่ต้องแจ้งเตือนการ ตกลง อ๋อได้รับอันนี้ โอเค อ๋อเนี่ยกล่องฟรีด้วยนะ เอาได้รับอีกแล้วเอาแสดงว่าได้รับเรื่อยๆอ๋อ มีครูดาวก็มีนะมันจะให้รับสองครั้งเหรอหรือว่าอะไร น่าจะให้รับสองครั้งเล่นนะ โอเคแล้วเนี่ย อะไรวะครูก็งง ดูกระเป๋าผมนะ นี่กระเป๋าในกระเป๋าผมมีเพียบเลยนะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบสะสมของนะครับ ชอบสะสมของอยู่เรื่อยไม่รู้เป็นไรนะ อันนี้ใช้อะไรได้วะอันนี้ทำอะไรได้ดูดิ อ๋อมันการส่งให้เพื่อน โอเคก็ดีก็ดี โอเคไปกันเลย นี่ฮะก็มาแล้วนะครับผมจะใช้ตัวละครนี้นะครับ ใช้ตัวละครนี้นะดีอยู่นะฮะ โอเคไปกันเลย โอเคก็อ่ามาโอ้มีคู่แข่ง เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าตัวไหนสู้ง่าย ตัวนี้น่าสู้ง่ายนะไม่รู้น่าจะง่ายอันนี้ง่ายง่ายอยู่ อันนี้ไม่รู้ว่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่อันนี้ง่ายนิดนึง อันนี้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า skill มันชอบ warp และ stun นะดี อันนี้จะอันนี้น่าจะได้นะอันนี้น่าจะสู้ได้ โอเครอ เอา skill แรกเลยเนาะ เหมือนเดิมฮะอัพเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มันจะขี่สเก็ตบอร์ดด้วยนะครับ โอเค โอ้ไม่ได้คนไปก็กลางเลยเหรอตรงกลางเลย โอเคประมาณนี้นะครับ
Imagination is the driving force of the energy.
ไปสักหน่อยไปละ
Stop pissing me off or I'll destroy you.
โอเค
Mystic magic is so wonderful. Imagination is the driving force of the energy.
โอ้ย ตีไปนะครับ ตีไปครับ เป็นไงล่ะมึงซาจัด เลือดเลือดผมยังน้อยนะ เลือดผมยังน้อยนะ แล้วมันเข้ามาในวงนะ แล้วผมจะตัดมันด้วยนี่นะครับ ปั้ง โอ้ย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 โอ้ แตกนะครับ
Ally has been slain.
โอเค ต่อไปก็ซื้อนี่นะครับ ซื้อนี่เสร็จก็ซื้อชุดเกราะบ้างนะครับ
Stop pissing me off, or I'll destroy you.
เห็นแม่บอกแล้วตัวแฝงค่อนข้างสู้ง่ายนิดนึงนะ แต่ก็ต้องใช้ความพยายามแหละนะ
You have slain an enemy.
โอเค
Stop pissing me off, or I'll destroy you.
Our turret has been destroyed.
มาทำลายป้อมไปหนึ่งป้อมแล้วนะครับ
Face yourself.
ผมบอกเลยนะครับ สกิลที่สามข้างๆที่แบบอลังการนิดนึงนะ
Stop pissing me off, or I'll destroy you.
ท่านผู้ชมดูเอานะครับ
Initiate retreat.
ยังยังยัง เราควรไปประหยัดพลังไว้นะครับ
Enemy. Your team destroyed a turret. Launch attack.
Imagination is the driving force of the energy.
An ally has been slain.
Magic is so what? You will never
โอเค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  วับวับนะครับ ก็โทษทีนะที่ผมไม่ค่อยได้พูดนะครับ โอเค เราจะไปอัพเกราะป้องกันบ้าง
Enemy has been slain.
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แล้วถามว่าทำไมพี่ไม่โชว์พลังสุดท้ายสี่เอ๊ะพลังที่สามทีวะอะไรมานี้นะแป๊บนึงนะ อย่าโชว์นะที่ผมยังไม่ทำเพราะว่าเปลือง skill นะ โอเคโอเคโอเค
Turret is under attack. Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
เนี่ย จังหวะนี้เนี่ย นี่ฮะ
Killing spree.
โอ้ตีใหญ่ตีใหญ่
Spree. Enemy killing spree. Double kill.
หนีไปได้ว่ะ โอเค โอ้แทงนี่สู้ยากนะ โอ้โหโอ้โหโดนฟาด
Unstoppable. Enemy has been slain.
<laughs> ไม่ได้เด็กโลดูเลือดผมดีนะผู้ชม
Monster kill.
ดูเลือดผมอะกระจิ๋วหลิวเองอะ และมารอดเฉยเหี้ย ไม่โคตรโคตรได้ เชี่ยทำการสั่งซื้อนี่นะ
Pissing me off, or I'll destroy you.
อันนี้ skill สองเป็นหลุมดำนะ ถ้าโดนเข้าไปศัตรูก็จะดูดเลือดนะครับ
Your team destroyed a turret.
Stop
Ally has been slain.
or I'll destroy you.
เชี่ยมึงมาปะ โอ้ไอ้เฮียหนี หนีแป๊บหนีแป๊บไม่ไหวไม่ไหว
Open your mind.
Request backup.
ไม่ไหวว่ะ มันมาแล้ว
Request backup.
Our turret has been destroyed. Legendary!
เหนือเทพเยโด นี่ไง เล่นแม่งเลย จ้า สวยขอบใจมากเลยเพื่อนขอบใจขอบใจ
Never learn.
โอเค กูฆ่าได้กี่ตัววะเนี่ย เดดไอ้ไอ้นี่ฆ่าได้แปดตัวเลยว่ะ ผมฆ่าได้แค่ห้าตัว วิเศษว่าคนนี้เก่งนะ เกมนี้ก็สามารถคุยด้วยกันได้นะครับ เนี่ยมันจะมีไม้อยู่ตรงนี้นะ
Imagination is the driving force of the energy.
Killing spree! Initiate retreat!
I'm not a monster. I
Initiate retreat! Your
ตีดีโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ย วิ่งมาเลย
Stop pissing me off, or I'll destroy
เราเล่นเล่นอีกนะเล่นอีกนะ ทำเองนะ
Monster kill!
ทำเองนะ ทำเองนะ โอ้คลิปนี้เดี๋ยวคลิปนี้ยาวไปนะครับก็อ่ะเดี๋ยวมี part หน้านะมีมีตอนหนึ่งนะครับโอเค